ครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิป สรุปผล ลาวพัฒนานะครับผมของวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับผม ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดเลยนะครับผมของวันที่ 25 ธันวาคมนะครับผมพ.ศ. 2566 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องเลขนาคราช ขอให้รวยรวยรวยกันทุกคนครับผม มาดูผลสรุปเลยครับ ครับผม ก็นะครับผม ผลของลาวพัฒนานะครับของวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับผลที่ออกนะครับผม 4354 นะครับผม3ตัวบนออก 354 2 ตัวล่างออก 43 นะครับผม เลขนาคราชวางลูกบนไว้นะครับ4กับ5นะครับผม ก็เข้าทั้ง4ทั้ง5นะครับผม จับคู่ไม่เข้านะครับผมจับคู่ไม่เข้านะครับ จริงๆนะครับเลขนาคราชจริงๆจับ4 5มันก็จะหลายตัวนะครับแต่คลิปต่อไปเลขนาคราชจะกลับจับคู่เด่นไว้เลยนะครับผม ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ4กับ5นะครับเข้าทั้ง ตัว4กับตัว5นะครับสำหรับบนนะครับผม ล่างครับผมล่างเลขนาคราชวางรูปได้4กับ3นะครับผม4 3พอดีมันมีตัวหน่วยตรงนี้4 3เลยเข้าตรงๆนะครับผมเข้าทั้ง4ทั้ง3แล้วก็ตัวเจาะนะครับ ครับผมก็แตกๆไปทั้งบนทั้งล่างครับผมก็มาดูต่องวดกันเลยครับ ของวันที่นะครับ25 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับผม รูดบนนะครับเลขนาคราชวางไว้นะครับลาวพัฒนานะครับของวันที่25นะครับลูกบนวางไว้ที่4กับ0เน้นที่4 0กับ4นะครับผม หน่วยนะครับมี8 4 1เน้นไปที่4นะครับ จับคู่นะครับผม0 0 0 4 0 8 0 1 4 8 4 9 4 1เน้นไปที่00และ04นะครับผม รูดล่างนะครับเลขนาคราชวางไว้2กับ6นะครับ เน้นไปที่6นะครับ หน่วยนะครับ2 8 1นะครับเน้นไปที่2กับ1นะครับ จับคู่2 6 2 8 2 2 2 1 6 8 6 2 6 1 6 6นะครับเน้นไปที่26และ61นะครับผมก็รอผลนะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านนะครับผม มีโชคมีลาภกับช่องเลขนาคราชทุกคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป ฮานอยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ ลาวพัฒนานะครับ ส่วนคลิปของ รัฐบาลไทยนะครับ เลขนาคราชก็ได้ลงให้ไปแล้วนะครับผม ก็จะมีโค้งสุดท้ายนะครับ สรุปให้น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ นะครับผมตอนบ่ายๆนะครับผมก็สรุปให้นะครับ3ตัว2ตัวบนล่างเลยนะครับผม ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับคลิปนะครับคลิปแรกนะครับ แต่ก็จะเป็นตัวเน้นตัวเจาะเน้นๆนะครับเพื่อเป็นของขวัญก่อนปีใหม่ครับผมสำหรับคลิปลาวพัฒนาวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ